สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ มา เล่นน้ำนอกสาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคือสิอยู่เฮือนอยู่ดอกเนาะเพราะว่าประตูเฮือนเพิ่นเปิดไว้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจังไรก็สว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไป เล่นน้ำเพิ่นเลยเนาะ สบายดีนางนางยิ้มเนาะ
สบายดี
อืม
บ่สบายบ่
เออสบายดีแม่กับน้องสาเนาะ
เป็นวิน
มาอีกวันนี้ เห็ดข้าวน้ำ อืมเวียนหัวบ่สบาย
โดย
หากะเป็นมื้อนี้บ่หรือว่าจั่งใด
เป็นแต่ หมอบ้านเป็นชื่นผู้
แต่ว่าหากะหาหมอเพิ่นมาสักยามื้อนี้
แม่มันบ่เช้าเจ้าหัว
แต่ว่าทางแม่ได้กินยากินหยังแต่ก่อนน่ะบ่
ซัก บอกเพิ่นได้มาซัก ซักสองเข็มยังบ่เช้าอยู่
โอ้ โอ้คือว่าเป็นสองสามมื้อนี่ให้เพิ่นมาซักยาแต่ก็ยังบ่
แม่
อืม
เซา
ยังบ่เช้า
บัดนี้เลยต้องเข้าน้ำเกลือ
แม่
อืมเข้าน้ำเกลือนี่เพิ่นเอาเท่าใดแม่
ก็คือว่า
นี่เนาะ
อะไรฮอดว่าสองแสนยังบ่ได้ถามเนาะตัวนี้
ทั้งทั้งค่ายาค่าหยังเลยบ่รวมกันเลย
แม่น
ผู้ใดถ้าเพิ่นเอามาถอดผู้ใดเนาะก็สิฮู้
อ๋อคือเงินนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เอา
ยัง
โอ้
นางเอาไปกินแม่อันกลัวมีนี่
โอ้สว่างได้ขัวมีบ่มาให้น้องเพิ่นนี่
แม่น
อ่าเขา
มันก็
เอาไปสู่เอื้อยสากินไป
เข้าใจ เข้าใจเห็นไหมนะน้องมือ
เออน้องสาเพิ่นกินได้อยู่บ่
โดย
นั่งสิเข้าใจ
เออ
แต่เก่าคือว่าเพิ่นนอนแล้วบ่ซำนี่
ใจเด้อ นอนเนี่ยดึกกินนี่ อ้าวอ้าวกินก็กินเด้อ
อ๋อ บ่อยากไปเอื้อยเพิ่นเด้อพู้
บ่อยากไปไหว้ตู้ติ ไหว้ตู้พู้กลางเว้นพยานนะ
เพิ่นกินข้าวได้บ่น้องสา
กินบ่น้องสา
กินข้าวแล้ว กินข้าวได้เช้า
อืม
นี่นะอวยหนาสิเด้อ
<laughs> อย่าเพิ่นดอกเนาะ
อ้ายว่า จะไปนั่นกัน ย่านน้องบ่อยู่
อ่า
อ๋อ คันว่าเพิ่นสิไปเวียกว่าย้านน้องเพิ่นบ่อยู่
ย่านน้อง
เพิ่นไปไสซะทางแม่คันว่าเพิ่นบ่อยู่เรือน
เพิ่นสิอยู่เรือนนะเพิ่นจะไป เก็บมันเพิ่นเนี่ยไปมื้อนี้ก็เบิดดอก
อืมบ่คันว่าเพิ่นไปนี่ทางน้องสานี่ปกติแล้วเพิ่นไปไสจั่งว่าบ่อยู่ เพิ่นย่างอยู่บ่
บ่ ย่านนึกเทื่อเพิ่น ว่ายออกไปนอก
แม่นญาติเพิ่นอยากไปหันไปนี่เนาะ
อ๋อ ย้านบ่มีผู้แนมเนาะเพราะว่าเพื่อน้ำเกลือสิเบิดก็
แม่น อืม
เที่ยงพู้นแหละเนาะ
ผู้แม่เบิ่งผัด
บ่ายเพิ่นได้สิเบิดตอนบ่าย
เวียนหัวซ้ำเนาะ อืม
เป็นวินแล้วก็ อันนี้เขาว่าบ่เช้าเทื่อว่ะ
อ๋อ
เอาเช้าน้ำเกลือก่อน
คือว่าแท้งอันขีบบ่เข้าฉันบ่คือได้ยิน
แทงนั่น
หมอเพิ่นเว้ากี้นี่
เบื้องนี่ก็หกเข็มเจ็ด
อ
หกเจ็ดเทื่อแทงยังบ่เข้าได้
ืม
มาใช้เบื้องนี้อีก
อืม
เด้หนังคนเฒ่าอะมันฮุบเขาว่ามือแทงบ่ได้วะอ่าฮะ
มันยังนะ
เออชนะก็เอ้ยมา
อืม
จักไปจัง
อืมจะเป็นตาแปลกเด้อเนาะแม่เนาะคือว่าแทงยากแทงเย็นแท้เนาะ
แล้วเพิ่นน่ะ
อืม
ห้องอยู่กับพระเจ้าก็อธิษฐานเจ้าโอ้ย
แต่ทางแม่อธิษฐานบ่จั่งได้
อธิษฐานไปเมื่อเช้านี่ก็ยอมเอกภาพกับพระเจ้าได้ของบ่ได้บอกเพิ่นเนาะ
อืม
ไปโดได้หยังไปบอกเพิ่น มาเข้าน้ำเกลือเห็น
เอาไปไปไปโปะอยู่พุ่นบ่
แม่น
อ๋อได้ปะได้บัดนี้ ถ้าว่าเฮาเข้า
ไปบอกเพิ่นได้ แม่เพิ่นบ่ได้บอก บ่ได้ขอกับพระเจ้าอะนะบ่ได้บอกพระเจ้าอะนะ
อืม
อืม
มาแต่ว่ายอมเอกภาพกับพระเจ้า
อืม
อืม
จะได้เข้าได้
อ๋อ คันเราอยู่กับของแนวนี้นี่เวลาเราสิไปหาหมดหาหมอนี่ต้องได้บอกเพิ่นแม่นบ่
อธิษฐานทุกคน
อืม
บอกเพิ่น
อืม
ต้องบอกเพิ่นขอบขอบพระเจ้า
พอจะว่าแทงบ่เข้าได้สิเนาะ
เบิดเข็ม
เข้าแล้วแท้กัน
เออ เออ
มันบ่ถูกเส้น
เออเข้าอยู่แต่ว่าบ่ถึกเส้น
ถือบ่ถูกเส้น
หาเส้นยากเนาะหรือว่าเป็นนำบรรยากาศตอน
เออ
มันหนาวบ่วะบ่นะ
เช้าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่บ่น่าสิเกี่ยวเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยใช้อยู่
วะ มันแทงแทงเขาแล้วมันอัดโลดอัดหัวเข็มนะวะ
อ๋อ
เป็นหยังนะวะมีแต่อัดหัวเข็มนะ
อืม
อืม
เลือดนะ
หลังจากที่ว่าอัน บอกพระเจ้าแล้วก็แทงถึกเลยบัดนี้เนาะ
แทงได้
เออ
แต่แทงอธิษฐานบอกผู้เดียวก็บ่ได้ได้ข้าวลูกชายขึ้นไป
เออเบิดครอบครัวจั่งได้
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเป็นหยังไดเพิ่นท้วงเพิ่นตื่นบ่เนาะ <laughs> จั่งใดเนาะ
แบบว่าเพิ่น เฮาเดินเพิ่นแน่เนาะ
อ๋อเราลื่นครูว่า
อื
เฮา
ซั่น
ม
เดิน
ซะเนาะ
<laughs> บ่บอกเพิ่นบ่ขอเพิ่นแน่
อืม
<coughs> โดดเดิน
อืม
ทางแม่บ่สบายบัดนี้ข้าวเที่ยงน้องสาไผสิเตรียมไว้ให้บัดนี้หรือว่าเตรียมไว้แต่ตอนเช้าบ่
ต้มมาแล้ว <coughs> ได้เอ่ยเพิ่นมาให้เพิ่น
อืมจัดการไว้แล้วเนาะ อืม แม่ก็เบิ่งน้องสาหลายจนว่าเป็นวิงเป็นเวียนเนาะเพราะว่า ส่วนหลายมีแต่แม่อยู่ติดแถบกับน้องสาเพิ่น
แม่น
บ่มีไผเบิ่งเปลี่ยนเนาะก็เป็นลมเป็นแล้งนะพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้เนาะโอ้
ไปมาโดดอยู่แต่ของเก่าอ่ะเป็นวิน
แม่น เอาแม่นอนบ่นอนโลดจ้ะแม่
บ่บ่ได้นอนดอก
อืม
บ่ได้นอนก็ได้อยู่
โดย
<laughs> ดึงลงแม่นั่ง
จอนขาสูงขึ้นนั่งสบายบ่
ส่งส่งอ่ะเอาลงอยู่ปกของเขาไว้อยู่ส่งอ่ะ ดึงลง
เพิ่นฮ้อนเด้
<laughs> กินแล้วข้าวแต่เช้าเบิดไข่สามหน่วยเลย
อืม
วันนี้ต้มมาให้เพิ่นต่างหากเพิ่นกินตอนเย็น
ไข่อยู่แนวกินเพิ่นก็กินง่ายอยู่เนาะมีสมมุติว่าต้มไข่ไว้เพิ่นนี่แบบ เตรียมไว้เพิ่นลุกมาแล้วแม่นหาเปิดติบข้าวกินเองโลดเนาะแม่
แม่น
อืม
สบายอยู่
คือมื้อนี้แม่นบอกทางเอื้อยเพิ่นได้มาอยู่นำเนาะพอได้เบิ่ง
<laughs> อืม อ่ะจะขึ้นลูกจะขึ้น
เออขึ้นไปกิ่งลงมาหันว่าสิได้เจ็บอีก
ว่าสิซักยาอีกเนาะ
ด่าน
เออ
ด่านน้อยนี่กับโอ้ย
ดื้อบ่
โอ้ยเก่งมัน
โอ้ดื้อบ่ส่ำนี้นะ
อื ม
กำลังซนเนาะส่ำนี้เนาะ
แม่น
แต่ได้แม่เฒ่าจังเป็นวินน่ะ ทางเบิ่งเอื้อยสาแหน่เบิ่งเจ้าบัดดื้อ
เฮ็ดได้ลูก เฮ็ดได้นะ
เจ้าอย่าดื้อแม่บัดนี้ ถ้าจะให้แม่เฒ่าอยู่นำเจ้าดนๆนะ เอาพัดลมมาแต่ไสบัดนี้คือมีสองตัว
นี่ของเพิ่นได้มาให้
อ๋อ
ตัวนี้ เพิ่นมาเป็นเฮือนเพิ่น
อืม
มีอันเดียวเลยญาติกันกับหลานนี่เด้อเพิ่นเอามาให้บัดนี้
แม่นแหล้วเนาะ ถ้าอยู่ถ้าว่าบรรยากาศช่วงเช้าเนาะแต่ว่าพู้นแหละพอสวยๆมาพู้นเนาะร้อน
แม่น ตัว
ทุกมื้อนี้ตอนกลางเว็นเพิ่นก็ยังนอนคือเก่าอยู่บ่แม่
แม่ นอนอยู่บัดนอนแหล้วบัด คำว่าบ่ได้กินยาตัวนั้นเนี่ยก็บ่นอนถึง
อืม เพราะว่าว่าสิมาหาเพิ่นแต่ละมื้อบัดส่วนหลายมาเจอแต่นอนหั้นน่ะ <laughs> ก็เลยกลายไปไกลมา
ชาวบัวเพิ่นได้มามาเมื่อวานพอดีเพิ่นกำลังหากินข้าว
อ๋อ
เพิ่นมาครบค่ะ
และเพิ่นว่าเป็นบุญตาของข้อยเพิ่นว่าตั้งแต่ไปหาก็เห็นกินข้าว
แล้วก็เพิ่นอยากกินกระแด้มบัดนี้
อืม
อยากกิน เพิ่นอยากกินกระแด้มแล้วก็พอดีชาวบัวเพิ่นได้เอาเงินให้สิบพันไปซื้อ
อืม เพิ่นบอกเองบ่
เพิ่นว่าแม่เราอยากกินกระแด้มเพิ่นน่ะ
โอ้
ก็เล่มอันอรรถพัฒน์นั่นบ่เพิ่นอยากนะ
โดย
อ่า
ไปซื้อแล้วก็ กินกับข้าวได้ชาวบัวเพิ่นก็นั่งเบิ่งนะ กินกระแด้มกับข้าวกินข้าวยังบ่อิ่มนะ กระแด้มอีก
นอนบ่บัดนี้หึ
เอาขึ้นนะแม่ส่งนะ อายหัวเข้านะเอาขึ้นเลยนะ เออเออ ดึงลง
โอ้จักเบิดเนาะ บอกเอาส่งลงก็ลงเป็น
จาก
ไล่มาออกเลยนะมานะไล่ออกไป
เอาออกเอาออก
อืม เพิ่นย้านติดเชื้อโรคได้มาออกอีกบ่ให้เข้ามาในเรือนเด้อ
โจมไป พุ่นพุ่น โจมไปทางป้าพุ่นนะ
นอนสัตว์งามฉันเพิ่นควกมัดใช่ได้พุ่น
แม่นสาดประสาทงามออกไป
โจมไปทางป้าพุ่นนะ ว้ายหลานก็ไม่ได้ย้อนเลย
ไปบ่ไปเนาะ
ลายเนาะหมาเจ้าเนาะจักตัวทั้งเบิด
มาลูกสาวอ่ะ
เออ
มานำ
บ่ให้เขามาใกล้ในเรือนเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นย้านพาเชื้อโรคมาติดน้องสาน้องสามันยังบ่แข็งแรงอยู่หั้นนะเป็นห่วงน้องเพิ่น ถ้า เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิ ตักเตือนกันเข้ามาเนาะเพราะว่าเป็นสัตว์มาอยู่กับคน
แม่น
จะติดเชื้อโรคนำเนาะ
เพื่อนต่ำวัดเข้ามาเลยมานะ
อืมต้องหาแนวขังประตูไว้เนาะแบบว่าบ่ให้มาเข้ามา
กลางเว้นเขาอาดไว้ แล้วบ่ได้เข้า อ่านแม่แล้วไหลมันนอนอยู่นอก
เพิ่นก็ยังตื่นเช้าคือเก่าบ่แม่
ไม่ได้ตื่นเช้าฉันก็ปลุกเขา
เออเริ่มตื่นสวยแล้วเนาะหรือว่าให้กินยาบ่
สวยได้เดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนก็กินยาอยู่หักตื่นแต่ดึก
อืมแสดงว่าร่างกายเพิ่นเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่
พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย
บัดนี้ ดึงลุกมื้อเช้ากะลุกมาช่วยนากินยาก่อนว่ะกินข้าวกินยา
อืม เพราะว่ามันสิสวยเกินเนาะ
มาช่วย
ต้องให้กินเป็นเวลาเนาะแม่
กินยาได้เพิ่นก็นอนกิน
อืม
นอนตามใจเพิ่นได้ให้มันลุกเอง
และเพิ่นจั่งเซาไวเพราะว่าให้พักผ่อนเพียงพอแบบเฮาเพราะว่าน้องสานี่เพิ่นกินยาแล้วก็ได้พักผ่อนเพียงพอเนาะยามันก็ทำงานเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแข็งแรงไวฟื้นฟูไวเนาะ
แม่ แม่
เพราะว่าทางน้องเต้าบัดส่วนหลายนี่สิกินยาก็บ่ค่อยพักบ่ค่อยผ่อนเดะ ขนาดเมื่อวานเนี่ยกินกินยาแล้วเนาะสาวกึมให้กินยา แต่เพิ่นตั๋วแม่เพิ่นว่าไปหาสาวแม็กว่ะออกคนบ้านน้อยพู้น
มาพี่แล้วเอาวาน
ตอนเช้าหั่นบ่
ตอนเช้าเพิ่นจะกึมนั่งอยู่เนี่ย
น้องเต้าอันนี้มาครับพี่
อืม
เจ้า
อืม
มาดินน้ำกันจ้ะ
<laughs> เพิ่นจะว่าดีน้ำองศาป่ะ
เพิ่นออกไปบ้านน้อยเพิ่นเมื่อยเนาะแม่ไปตามทันกลับมาหน้าซีดเลย ทั้งแลดทั้งหยัง จักสิว่าจั่งใด อาการของเพิ่นก็ ว่าเซาอะคือบ่เซายังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าเวลาเพิ่นอยากไปเพิ่นไปไปเรื่อยๆเดะ
แม่น
ระหว่างน้องสากับน้องเต้านี่น้องสาได้ดูแลง่ายกว่า เพราะว่าน้องเต้าบัด บ่เป็นหนักแต่ว่าอาการนี่แบบว่า คือแบบว่าเซาอะยังบ่เซาอะนะพอดีเบิ่งยาก
แบบแบบว่าฮู้จักเบิดน่ะเนาะมันว่าฮู้จักเบิด
แม่หนึ่งรู้จักเบิดนี่เนาะแบบว่าเพิ่นนี่เป็นโรคแบบ โรคแบบอยากได้อยากได้อยากกินนะแม่บัดนี้
แม่น
เอฟ ซี ก็สิคิดว่าเพิ่นนี่เฮ็ดเอาเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วน่ะ
<laughs> น้องสายิ้มเลยเขาเดียวมาเลย
บ่เฮ็ดเอาเป็นอีหลีแหละเนาะ
คำเฮ็ดเอาก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
สิเด่นไป
เอ่อประสาทอันเพิ่นขึ้นบ่เนาะแบบนี้
ไผสิอยาก อะคือยิ้มเอ้ยยิ้มหยังเนาะหันหน้ามาพี่
คือมือเพิ่นตีงหั้นนะ
ห่วยอะพี่นะ
เออยิ้มหยังกันน่ะ <laughs>
ไว้แต่งหน้าได้หน้าลำเนาะ
อ๋อแต่ก่อนนี่ลุกมาอยากแต่งหน้าเนาะ
บ่แต่งหน้า แต่เก่าก็แม่ ค่ะ เดี๋ยวนี้ขี้คร้านเขาแต่งหน้าตัวเองนะ
อืม
แต่ก่อนที่กี้ลุกมาน่ะเด่นใช่ด้วย
อืม
บัดนี้ บ่ปวดนะวะ
เช้าแล้วบ่จะได้กระโปรงบัดนี้
ยังเว้าอยู่ว่าอยากได้กระโปรง
เว้าอยู่ อืม
อ่ายังบ่มีโตถึกใจเพิ่นเนาะจักเพิ่นสิมักแบบใด
อืม ไปแม่ไปซื้อกระโปรงน้ำชื่อใช้บ้านเฮามี ไปแม่ลงสิบ้านเฮิงได้สิลงพุ่นน่ะ
อ้าโตไปซื้อไก่ดิอยู่สวรรค์บัดนี้
พุ่นแหละเนาะ
เอาเงินใช้บ่มีว่ะ
คัน ว่าแม่พาเพิ่นไปต่อยาจั่งให้สาวกึมพาแวะตลาดเนาะ
เพิ่นโทรแว่ใช่ไหมกึมกัน
อ๋อ
อืม
พอซื้อกระโปรงให้เพิ่นพอแบบว่าเพิ่นมีกำลังใจนะเพราะว่าอันใดที่เพิ่นอยากได้เอาให้เพิ่นเพิ่นสิได้มีความสุขหั้นนะเพื่อว่าให้เพิ่นเซาไวเนาะแต่น้องเพิ่นก็บ่นุ่งตลอดดอกแต่ว่าเพิ่นอยากได้มาไว้เนาะแม่
แม่นะ ลงลงสวรรค์ได้แม่เพิ่นลงไปหาซื้อเอาเอาเงินใช้ไปเงินบ่พอว่ะ
ป๊า ด ชวนแม่ลงไปซื้อกระโปรงอยู่สวรรค์พุ่นเนาะเพิ่นสิคิดว่าอยู่บ้านโคกหรือว่าอยู่เซโนบ่มีตัวถูกใจซั่นนะว่าเนาะไปซื้ออยู่สวรรค์พู้นมันหลายเพิ่นว่าโอ้น้องสานี่สร้างเว้าเนาะ
บ่เคยลง แม่บ่เคยไปสวรรค์ว่ะ
<laughs>
จักสิไปทางใดว่ะบ่จัก
อยู่สวรรค์มันก็หลายโพดและกระโปรงเนาะอืม
โอ้หัวหลังมานำได้นะแต่น้ำรถไปกิน
หมาก็ติดน้องสาเนาะน้องสาอยู่เรือนหมาก็มานำเนาะบ่อยู่นำพ่อ
มา บ่อยู่จักโตอยู่นาน่ะ
เพิ่นบ่เกือข้าวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ดังมาแซวไล่ออกเลยนะ
เพิ่นคือสิไปนาและอ้ายเพิ่นบัดนี้เนาะเอื้อยมาเด้ <laughs>
ไปมาก็บ่เฮิงดอกลูกบ่อยู่
อืมเพิ่นย่างลูกน้อยเนาะ
เพิ่นเคยนอนอู่ลูกนะ
คันน้องมณีจันทร์เด้ซะแล้วไปไสซะจะ
อยู่นี่
อืม
บ่ได้ไปไสดอก
คันคันว่าให้เพิ่นเบิ่งน้าสาวเพิ่นบัดบ่อยู่นำบ่
บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ
อ๋อแต่จริงเพิ่นก็เบิ่งง่ายอะนั่งอยู่บนเก่าเนาะพอเบิ่งอยู่เดะคันว่าเบิ่งคือน้องเต้ายังว่าระวังแต่ไปเนาะอันนี้อยู่บนเก่า
ถ้าว่าไปนี่หันก็ชวนอยู่บ่ไปดอกเนาะ
คัน อืม คันว่าสิไปหั้นไปนี่บัดบอกบัดชวนเนาะก็รู้ทันแหละอันนั้นบัดมีแต่ว่าไปเหี่ยวก่อนเด้อไปขี้ก่อนเด้อไปเลยจักคิดว่าไปไสได้ห้องน้ำก็มีแต่บัดนี้
ว่า อืมห้องน้ำก็มีแหละติ
แม่น
แล้วเรียบร้อยวะ
เรียบร้อยใช้งานได้แล้วเพิ่นว่า
อืมเพื่อเพิ่นให้นอนก็ได้บ่ไปว่าใช้น้ำเกลือสิกะ
ได้
เออ
เมื่อยนั่งแล้วก็นอน
อืมเมื่อยนอนแล้วก็นั่งเมื่อยนั่งก็นอนเนาะ
เออ เฮาก็สิได้ให้เพิ่นนอนอย่าว่าเพิ่นเมื่อยนั่ง
เออ
การเมื่อยดอกเราเราบ่ได้เคยนอน
เพิ่นก็เอานางน้ำ
อืม
เกลือแร่บ่สีส้มน่ะ
อันนี้อ้าววินหัววานนี่ก็ซื้อน้ำมาแน่น้ำยากันซีเนี่ย
อืม อันหยัง โอ้ยากันจี้ยากันโซมน่ะเนาะ
วินหัวแห้งเดี๋ยวไปซื้อ
อืม
สองเม็ดเมื่อวานกินเบิดมันมื้อเว้นคือว่าได้กินแต่น้ำน้ำขวดน้อยๆเนาะบ่อยากได้
อ๋อคือแบบทางหมอเพิ่นหมอประจำบ้านนี่เพิ่นบอกว่าทางแม่นี่เป็นเลือดเหนียวบ่
เพิ่นให้กินน้ำหลาย
อืมก็แม่นเนาะ
ว่าถ้ากิน เบิดมื้อเว้นขวดน้อยๆก็ยังบ่อยากเบิด
อืม
ใส่แล้วเลือดจั่งเหนียวเนาะกินว่าแล้วก็กินน้ำมื้ออึกสองอึกเนาะ
แม่น
จักว่าทางแม่นี่กินแต่ตอนกินข้าวจักน้ำนี่เนาะ
บางเทื่อก็ลืมก็มี
กินข้าวลืมกินน้ำแล้วไปติ
นั่นเทื่อก็ ง่วงนี่ง่วงหันก็แล้วไปก็มีบ่ได้กินเทื่อกัน
อืมจั่งละเลือดจึงเหนียวเนาะ
แม่น
ตอนนี้ทั้งเป็นไข้แน่แล้วก็ทั้งอันเมื่อยแน่
อืม เจ็บหัว
ยังเจ็บอยู่บ่แม่ตอนนี้
เจ็บอันกระปับสองอัน
อืม
ถ้าลุกมาขึ้นบ้านนั่นคือ คือมันปิ่นนี่นะมันคืออย่างหักอย่างหยังนะ
อืมก็ฟังเบิ่งเนาะ
อืม
ถ้าว่าใส่สะโลมนี่ยังบ่เซาก็พุ่นแหละได้ไปกวดเบิ่งเนาะแม่อยู่โรงหมอโรงหมอเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหมอประจำบ้านเป็นพอได้แก้ฉุกเฉินเนาะ
อืม
ก็สิบ่รบกวนทางแม่ซะเนาะให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
อืม
แม่นเนาะ
เพิ่นว่าสิเมื่อยใส่สะโลมต้องนอนเนาะ
ใส่สโลว์เมื่อยนั่งแล้วก็นอนเมื่อยนอนแล้วก็นั่งแหล้วเนาะ
บ่ได้ไปไสแล้วอยู่แต่ของ
อืม
อืม
เก่า
โดย
อืม
อยู่แต่บ่อนเก่าบัดพุ่นแหละเนาะเบิ่งลูกแหน่มันลดเมื่อยเด้เนาะ
แม่น
ก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นรู้เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นก็บอกตามหลังครอบครัวอยู่เนาะ
ลุกได้ลุกลุกแต่เช้าไปแม่ไปนามันโอ้ยไปเอาไปซังว่ะ
นึกไปหน้าอีกเลย
บ่ไปน้องสาเอ้ยแม่บ่สบายเด้อบ่ไปเด้อแม่ย่างบ่ฮอด
เอาไปซังนาว่าสิมีไปซังว่ะตะกี้ว่าไปเผาสวนว่ะสวนก็งัวกินบ่ได้ว่ะ
เบิดเลยบ่บัดนี้
อืม
<laughs> หมดเลยบ่มีหยัง
มักแตงมักถั่วบ่ยังเลย
ป้าโธ่
หมดเลย
เครื่องปลูกของฝังหลายซ้ำเนาะ
บ่ช่วย
อ้าเธอกว่าสิ
พ่อก็นอนหลับ
กู้คืนได้เนาะ
มันเข้ากลางคืนพ่อนอนหลับบ่ฮู้เมื่อ
เออคันเข้ากลางเว้นนี่ก็เห็นเนาะก็งัวงัวเจ้าของเองบ่
เบิดหมู่เลยทั้งว่าเจ้าของ
ป๊า ดหมุนอุ้ยปุ้ย
เบิดหมู่
คันว่าได้เก็บก่อนใครอยู่มักถั่วมักแตงก็เนาะยังบ่ทันเก็บจักเทื่อจักบ่
บ่ บางทั่วหากระปิดทีเดียวอันรุ่นน่ะมาแล้ว กำลังเป็นฉอยมันย่างอยู่ว่ะ อ๋อแต่เสียดายอยู่ว่ะ
อืม
โดยโดยก็ขอให้แม่ดีให้เซาไวๆเนาะกินยาในก็ถูกเด้
อืม
อโดยสบายด
ขอบใจหลายเด้
ี
โอ้สบายดีเนาะ
อ โดย
โดยโดยพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ
ให้ดีให้เช้าซะบาดนี้เนาะเพิ่นก็เวียนหัวพี่น้องเอ้ย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อผู้มาเยี่ยมมายามกันขอมี
ดีๆให้เซา
อืม
ความสุขตลอดไป
เด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดยโดยมีอายุมั่นยืนเด้อ
อืม
สาธุน้องสาเอ้ยกลับก่อนเด้อน้องสา
ร่ำให้รวย
เมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อวยมาเลยแม่ อวยน้ำใส่เอื้อยเลยนะ อวยน้ำมา
อ่าเพิ่นก็จักอวยหน้าอยู่ได้อเพิ่นก็นะบ่อวยหน้าเพิ่นก็อวยพี่น้องเอ้ย
เออ เออหันหน้ามาพี่น้องเอ้ยเออ
<laughs> เออ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ถ้าจะวางว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี